กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับ GuReview
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมเนี่ย ฝากกด subscribe ด้วย จะได้อัพวิดีโอให้ได้ดูกันบ่อยๆนะครับ กดตามนี้เลย
วันนี้เรามาพบกับ ของสินค้าจากประเทศจีนเหมือนเดิม อันนี้เป็นตัว เลนส์ กล้องโทรศัพท์อีกแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่เลนส์ macro ไม่ใช่เลนส์วายนะ ตัวนี้เป็นเลนส์ tele ซึ่งก็คือเลนส์ซูมไกลนะฮะ สำหรับราคาเจ้าตัวนี้เป็นยี่ห้อ Apexel เหมือนเดิม ซูมไกล สามสิบห้า เท่านะฮะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ สามารถซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปเลย ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแกะตอนนี้เลยกล่องยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเลนส์จะยังอยู่ดีหรือไม่ก็ต้องลุ้นตอนนี้แหละฮะ โอเค เริ่มกันเลย แกะ แกะไงเนี่ย ผมแกะถูกทางปะเนี่ย แกะไม่น่าถูก เอาทางนี้แทนแล้วกัน ไม่ได้ดิ โอ้ย แกะยากจังวะไอ้ของนี้แกะยาก
Two hours later.
นี่ฮะ ตัวเลนส์ โคตรหนาครับ โคตรยาว เทียบกับ Samsung Galaxy Note แปด นะฮะ ยาวเป็นเกือบสองเท่าครับตัวกล่องเนี่ย นึกว่าไฟฉายนะ ถือไปถือมาเนี่ย เขานึกว่าไฟฉายเลย ตัวนี้คือ APL JS สามหก X ก็คือ Telescope ซูมไกล สามสิบหก นะฮะ สามสิบหก เท่า สมาร์ทโฟนเลนส์เขาว่ากันว่าสามารถซูมเห็นผิวพื้นผิวดวงจันทร์ได้นะฮะ เท่าที่ดูรีวิวมาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูภาพที่ถ่ายมาจากคนที่ถ่ายรูปมาอวดในเน็ตนะฮะ ตาม Reddit ก็สามารถที่จะถ่ายเห็นพื้นผิวดวงจันทร์ได้ ซึ่งจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็ดูตัวกล่องก่อนนะฮะ ปึ๊บ APL JS สามหก X ข้างล่างก็เขียนว่า แป๊บนึงนะ แนวนี้แล้วกัน เนี่ย สามสิบหก Telephoto ถ่ายนกได้ แล้วก็ เอช ดี ไม่มีการไม่มีภาพเบี้ยว นี่ ตามนี้นะฮะ ตัวกล่องมีขาตั้งกล้องมาให้ด้วยนะฮะ ฝั่งนี้ก็บอกว่า เหมาะสำหรับการถ่ายคอนเสิร์ตทานการดูกีฬานะฮะ การเที่ยว การส่องสัตว์ การถ่าย journal ก็คือการถ่ายข่าวนะฮะ geographic ก็คือการถ่ายวิว การแล้วก็ถ่ายป่าต่างๆ นานานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ ตัวเลนส์สามารถใช้เป็นกล้องส่องทางไกลได้ด้วยฮะ พร้อมกับ เอ่อ ตัวถุงใส่เลนส์ด้วย โอ้โห เรียกว่าครบครันกันทีเดียว ครบ ครบมากๆ ตัวนี้ราคาที่พันกว่าบาทนะฮะ ค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่า ของราคานี้ <coughs> ราคานี้ราคา ราคานี้ของที่ได้นี่จะคุ้มหรือเปล่าต้องลองดูอีกทีนะ แกะออกมาปึ๊บ โอเค ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรก อันนี้เอ่อ น่าจะเป็นตัวตัวหนีบเลนส์นะ ผมว่า อันนี้เป็นขาตั้งกล้องฮะ มีแถมมาให้ด้วย ไม่ต้องซื้อไตรพอดนะฮะ นี่ดู สุดยอดไปเลยฮะ เห็นไหม ตั้งได้ฮะ สูงขนาดนี้นะฮะ สามารถตั้งมือถือได้เลย เออ ตัวต่อมา ปึ๊บ ตัวนี้ฮะ เป็นตัวเลนส์ฮะ มีถุงใส่อย่างดี มีผ้าเช็ดเลนส์หนึ่งอัน อ่า ผมเก็บไอ้ไตรพอดนี้ก่อน โอเค มีเท่านี้นะฮะ แล้วก็มีคู่มือภาษาจีน รวมทั้งปนกับภาษาอังกฤษนะฮะ นี่คู่มือ ก็อันนี้มี flexible ring แล้วก็หนึ่งสองสี่เมาส์ โอเค มี focus ring ด้วยนะฮะ แกะมา ข้างในเขียนว่าวิธีการใส่ ใส่เลนส์คลิปเข้าที่โทรศัพท์มือถือ โอเคฮะ เลนส์คลิปดูเหมือนจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะ ที่อยู่ข้างบนของตัวถุงเนี่ย มันแกะออกมาได้ คือเลนส์คลิป ก็คือใส่กับมือถือปั๊บ เออ เอาหมุนฮาร์ดแวร์เนี่ยให้มันหนีบติดกับมือถือ โอเค แล้วก็ต่อมาก็คือเอาเลนส์คลิปเนี่ย ไปใส่กับเลนส์ไปใส่ตัวเลนส์หมุนใส่ตัวเลนส์โอเค step สี่ก็เช็ค ดูว่าสกรีนกับเลนส์เลนส์เนี่ย เช็คดูว่าสกรีนกับเลนส์เนี่ยมันอยู่ตรงกันหรือยังให้อยู่ตรงกึ่งกลางของรูปนะฮะ แล้วก็ใส่ tripod แล้วก็ถ่ายรูปซะ จบ โยนออกไป อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาแกะเลนส์ดูก่อน โอเค ตัวนี้เป็นตัว fix กับโทรศัพท์นะฮะ ก็คือประมาณนี้ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เราก็ไว้กึ่งกลางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หมุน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 ฝั่งนี้ให้มันให้มันนีบแนบติด ไม่ได้นีบติด แนบติดกับโทรศัพท์ อย่างนี้ แนบติด แนบติด ขอยืมโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เป็นเนี่ยมีมีตัวห้อยให้ด้วยอ่ะ ถือว่าดีมากๆเลย สามารถพกไปไหนมาไหนได้นะฮะ เอ่อ ตัวนี้เป็นผ้าเป็นโฟมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้แบบมีแถบเรืองแสงด้วยโหสุดยอดไปเลย แกะออกมา แกะออกมาปึ๊บ นี่ฮะ ตัวเลนส์โอ้โห โคตรยาวฮะ ยาวมาก เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูแบบคร่าวๆนะ แกะฝาปิดเลนส์ด้านหลังออกนะฮะ โอเค พอแกะออกเสร็จ หมุนเข้ากับที่เราต่อไว้เมื่อกี้นะฮะ หมุนหมุนหมุนอุ้ยตาย หมุนก่อน เอาใหม่ หมุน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  นี่ฮะ ประกอบเสร็จคือแบบโอ้โหเหมือนอาวุธอะ คือแบบใหญ่มาก แล้วก็อันนี้มีฝาปิดเลนส์อยู่ อันนี้มีฝาปิดเลนส์อยู่ เดี๋ยวแกะออกก่อน รึบ โอเค เอาเป็นว่ายาวกันเลยทีเดียว ต่อมา เดี๋ยวจะลองกล้องนะฮะ ทุกคนไม่เห็นหรอก แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอารูปมาถ่ายให้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเห็นเป็นยังไง เนี่ยฮะ ลองแล้วผมผมเปิดกล้องแล้ว เดี๋ยวผมปรับโฟกัสแป๊บ โอ้แม่ง กว้างมากฮะ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ทุกคนเห็น เอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าภาพที่ได้เป็นยังไงดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้ไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้เพราะแม่งมันเกินเฟรมกล้องไปแล้วฮะมันเลนส์มันใหญ่มาก เอาเป็นว่าของที่ได้มามีเท่านี้แล้วกันมีตัวหนีบนะ ตัวหนีบกับโทรศัพท์ มีตัวเลนส์แล้วก็มีตัวอันนี้ ตัว fix ตัว fix เลนส์นะฮะ
โอเคฮะ อันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยใช้โดยใช้เลนส์ tele คูณ สามสิบหก เท่าของ Apexel ดูนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้โฟกัสนะ ผมจะแสดงให้เห็นว่าเลนส์สามารถเปลี่ยนโฟกัสได้นะฮะ ดูนะ เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่ตุ๊กตาสอง สองตัวนั้นนะฮะ โอเค นี่เราโฟกัสแล้วฮะ สักครู่นะ นี่เราโฟกัสแล้วเห็นไหม เราสามารถที่จะโฟกัส ตุ๊กตาที่อยู่ตรงนั้นได้นะฮะ ซึ่งค่อนข้างห่างไกลออกไปเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมใช้ tripod ในการ ถ่าย วิดีโอตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาจากตัวกล้องให้ดู เอ้ยไม่ใช่ตัวกล้องตัวเลนส์ให้ดูว่ามันแบบว่าเราอยู่ระยะห่างจริงๆ เราห่างขนาดไหนนะฮะ จากตุ๊กตาสองตัวนั้น โอเค นี่ฮะ อันนี้คือตัว เลนส์กล้องนะฮะ ที่เราติดไว้เมื่อกี้ พอเราถอดออกมาปั๊บ นู่นฮะ ตรงนั้นคือที่ที่ผมถ่ายตุ๊กตาสองตัวนั้นนะฮะ จะอยู่ห่างประมาณสิบกว่าเมตร ถ้าเกิดเราซูมด้วยกล้องสองเท่า เป็นอย่างนี้นะฮะ สี่เท่า สิบเท่าครับ อันนี้คือซูมด้วยกล้องสิบเท่าของ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus นะฮะ จะสามารถเห็นได้แค่นี้ แต่เมื่อกี้จากที่เราเห็นถ้าเราส่องผ่านกล้องนี้จะ ไม่ใช่กล้อง <laughs> ส่องผ่านเลนส์เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดมากเลยนะฮะ โอเคครับ
โอเคสำหรับตัวนี้ APL JS สามสิบหก X นะฮะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะไปซูมภาพถ่ายให้ดูพื้นผิวดวงจันทร์นะฮะ ไม่รู้จะเห็นจริงหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้นะฮะ GuReview ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย